หลังเกม แข้งปืนคงซัด บูคาโยซาก้า เอเบเรชีเอเซ่ช่วยยิงอังกฤษ คว้าโควต้าลุยเวิลด์คัพ 2026 ไปแล้วเดินหน้าเก็บชัย 7 นัดรวดซิล 21 คะแนนเต็ม ทุบเซอร์เบีย 2-0 ทำให้ทัพเซิร์บหมดหวังทุกสิ่ง เมื่อแอลเบเนีย คู่แข่งโดยตรงจบที่ 2 สอย อันดอร่า 1-0 มี 14 แต้มทิ้งห่างพวกเขา 4 คะแนนเหลือเกมรอบคัดเลือก กลุ่ม K อีกแค่นัดเดียวเท่านั้น ไฮไลท์เกม 1-0 บูคาโยซาก้าทำประตูนาที 28 2-0 เอเบเรชีเอเซ่ทำประตูนาที 90 โปรแกรมนัดถัดไปทั้งคู่ 16 พฤศจิกายน แอลเบเนียอังกฤษ คัดบอลโลก 2026 16 พฤศจิกายน เซอร์เบีย ลัตเวีย คัดบอลโลก 2026